คันนี้ FK ปี
2018 ครับพี่
2018 FK เป็นเครื่อง 1.5 เทอร์โบคันนี้เป็นล้อ
เทอร์โบ
CE 28 แต่ต้องเน้นย้ำว่าล้อแท้นะครับ
ล้อแท้
ล้อเดียวก็ต้องมี 80,000 90,000 มีจัดทรงด้วยโช้ค D2 ขับขี่มั่นใจ ปรับสูงต่ำปรับแข็งอ่อนได้ โช้คก็มี 30,000 แล้วต้องมี 30,000
ใช่ ท่อโปรแดกเกอร์
โปรเดกเกอร์ไทเทเนียม Defi ZD ของแท้อีกแล้ว
ของแท้อีกแล้ว
ต้องมีหลักหมื่นหลายหมื่นอยู่ของแท้อีกแล้วเสนอขายอยู่เพียง
โอ้ มี
สวัสดีครับผมเบส
สวัสดีครับ
dcar ครับ
ผมมาร์ค dcar ครับผม
วันนี้เราก็เอารถมานำเสนออีกหนึ่งคัน
ครับพี่
คันนี้ที่เด็ดหน่อย
มันเด็ดยังไงพี่
FK เด็ดยังไงไม่ทันเลย พอดีเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยว
เพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวอิ่ม
อิ่มคราวนี้มันก็ส่งสัญญาณไปที่หนังตาก็เริ่มหลีลง
อ๋อ
สมองรู้ว่าหนังตาหลีคราวนี้ไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำงานเลยเพราะงั้นก็ขอบคุณครับ
ไม่ทำเลย สวัสดีครับ ไม่ใช่
<laughs> ครับ
ทีเด็ดมี
ทีเด็ดมี
ดูไปเรื่อยๆแล้วกัน
ครับผม
คันนี้ FK ปี
2018 ครับพี่
2018 FK เป็นเครื่อง 1.5 เทอร์โบมันจะมี
เทอร์โบครับ
FK FC
ใช่
FC เนี่ยจะมี 1.8 เครื่อง 1,800 ไม่มีเทอร์โบ
ใช่ครับ
แล้วจะมีตัว FC ที่เป็น 1.5 เทอร์โบ
1.5 เทอร์โบ
แต่ FK จะเป็น 1.5 เทอร์โบอย่างเดียวไม่มี
1.5
1,800 ครับผมมาเลยคันนี้ FK พอเป็น FK ไฟหน้ามันก็จะเป็นแบบนี้เป็น LED
ไป
บางคนก็เรียก R อง RS กระจัง RS เป็นไง
ครับ
H แดง
เห็ดแดงลิ้นหน้า
คันนี้ลิ้นหน้ามันมีมาจากศูนย์เหรอ
ทำเพิ่มพี่เป็นลิ้นคาร์บอน
ทำเพิ่มมา ลิ้นคาร์บอน
อันนี้รอบคันนะพี่
รอบคัน
ใช่
ได้
ต่อเลยต่อเลย
ก็บอก
เออ
วันนี้ซึมๆนะ
บอกแค่นี้ซึม
ซึมๆก็คือทางเราคันนี้มีลิ้นหน้าเป็นคาร์บอนให้ด้วยนะครับไม่หมดเท่านั้นจะทรงลงล้อคันนี้เป็นล้อ
ๆใช่ครับพี่
CE 28 แต่ต้องเน้นย้ำว่าล้อแท้นะครับ
ล้อแท้
ล้อเดียวก็ต้องมี 80,000 90,000 มีใช่ไหม
ใช่ครับพี่
คันนี้มีมาให้แล้ว
มีให้แล้ว
รัดยาง AD 08 ดู
ใช่ครับ
fitment นิดนึง fitment อย่างนี้จัดทรงด้วยโช้ค D2 ขับขี่มั่นใจปรับสูงต่ำปรับแข็งอ่อนได้โช้คก็มี 30,000 แล้วต้องมี 30,000 นี่รวมๆก็แสนแล้วนะ
ใช่ แต่แล้ว
นี่ยังไม่ทันท้ายรถเลย
นี่แค่ล้อกับช่วงล่างนะ
แน่แสนแล้ว
แต่แล้ว
ไม่ไปแล้วเดี๋ยวโดนแทง
เดี๋ยวโดนแพ้ไม่ใช่ดิ
ไม่ห้ามหน่อยอ่ะไปที่ไป มาไล่มาครับ
ครับผม
กระจกก็จะมีไฟมุมกระจกเป็นไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับ
ไฟเลี้ยว ใช่ครับ
นี่ side skirt ด้านข้างเป็น
สายสเกิร์ต
Kevlar เหมือนกัน
ใช่ครับพี่
เข้ากับด้านหน้า Civic ก็จะเป็นกุญแจ keyless push start นะครับ
กีเลส ใช่ครับ
รุ่นนี้สามารถสตาร์ทรถได้จากทางรีโมทด้วย
ใช่ครับพี่
เปิดปิดรถเอาใส่กระเป๋าได้ไม่ต้องควักออกมานะครับเวลาหายก็ไม่รู้รู้อีกทีคือสตาร์ทไม่ติด
ใช่ คือตายไม่ติด
นะผมไม่ได้ควักเลย
ไม่ได้ควักเลย
คิดว่าเฮ้ยอยู่แน่แหละเดินมาปุ๊บเป็นไงไม่เปิด
อยู่ในกระเป๋า ไม่เปิดหาย
หายไปแล้วนะครับต้องระวังดีๆนะครับไปดูท้ายรถต่อครับ
<laughs> ครับผม
มาต่อด้านหลังเลยเร็วๆนะครับ
ครับพี่
FK ก็จะเป็นรถแฮชแบ็ก
แฮชแบ็ก
นะครับก็จะมีสปอยเลอร์เล็กๆทรงซิ่งๆสวยงามตรงนี้นะครับแฮชแบ็กเป็นรถ5ประตู5ประตูก็คือเปิดมาจะเป็นอย่างนี้
ใช่ ครับผม ยกกระจกขึ้นเลย
ยกกระจกขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่ครับ
ช่องเก็บของก็จะอยู่รวมกับห้องโดยสาร
ห้องโดยสาร
ในเรื่องของการชนคันนี้ไม่มี
ไม่มีแน่นอน
ชนหนักเราไม่มีซื้อแน่นอนนะครับคันนี้เรื่องการชนไม่มีนะครับ
ใช่ครับผม ครับผม
สภาพสวยไอ้ตรงนี้มันจะเป็นขนๆใช่ไหม
ใช่
ถ้าใช้งานหนักๆขนจะเละขนจะฟูขนจะลุ่ย
ขนลุยลุย
คันนี้ครบๆนะครับยางอะไรครบอุปกรณ์ครบคันนี้ยังไม่หมดแค่นี้นี่ด้านท้ายเป็นไงน้องมาร์ค
ครับผม ยางอะไหล่ครบ ครับ diffuser หลัง
diffuser หลังนะครับเพราะว่า
แล้วก็มาพร้อมกับท่อโปรเดกเกอร์
โปรเดกเกอร์ไทเทเนียมนะครับตรงคอจะได้เป็นสี
ใช่ครับ ใช่
ต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นเดิมๆ FK ของปีนี้ที่ยังไม่ minor อ่ะเดิมๆท่อเขาจะออกซ้ายขวา
ออกซ้ายขวาออกข้าง
จะไม่มี diffuser ตัวนี้อันนี้พอเปลี่ยนท่อก็ต้องเปลี่ยน diffuser ด้วยเพื่อให้ท่อออกกลางนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกันสวยขนาดไหนไป
ครับ เปลี่ยน diffuser หลัง ใช่ครับ
ฮะ
เอาแล้ว
อ๋อเราไม่พูดส่งให้เลย
ไม่พูด
คือให้กูคนเดียวเลย
ใช่
คือนอนน้อยแล้วก็เป็นอย่างนี้
ใช่
ให้กูคนเดียว
ก็ผมพูดเมื่อวานผมพูดทั้งวันแล้ว
ได้เรื่อง อ๋อพูดมากไปแล้วแต่ไม่ใช่เรื่องงาน
เออ เรื่องงาน
อ๋อเรื่องงานโอเค
ครับโอ้
ครับมาสู่ภายในครับ Civic FK ก็จะเป็นภายในออกสีดำๆดูสปอร์ตนะครับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้า4บานอย่างที่บอก
ครับผม ครับพี่ ใช่
push start keyless
ทีเลสครับ
พวงมาลัย multifunction ไมค์เป็นดิจิตอลวิทยุเป็นจอพร้อมกล้องถอยแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าเป็นไงเยอะไหม
มัลติฟัง เป็นจอ ครับ แอร์ออโต้ เยอะ
ใช่ชักจะเยอะแล้ว
อาจจะเยอะแล้ว
<laughs> ไม่ได้คันนี้ของเล่นก็ยังไม่หมด
ยังไม่หมดครับพี่
นะครับคันนี้ก็จะมีพวกเกจวัด Defi ZD ของแท้อีกแล้ว
ของแท้อีกแล้ว
ต้องมีหลักหมื่นหลายหมื่นอยู่ของแท้อีกแล้ว
นี่หลายแท้นะ
ลืมบอกไปท่อก็เห็นเล่นๆเนี่ยก็มี 20,000นั่นน่ะ
ท่อ20,000 ล้อก็80,000 โช้ค
พี่ 200,000 แล้วมั้ง
โช้คก็อีก 2-3 หมื่น
นี่ยังไม่ได้เปิดเครื่องเลยเปิดเครื่องโดนอีกเยอะเลย
โดนอีก
ไม่เป็นไรรอฟังราคาคุ้มแน่นอนนะครับ
ครับ ใช่ครับผมพี่คันนี้ผมว่าที่เราไปดูมีท่อใช่ไหม
ฮะ ใช่ท่อจากโปรเดเกอร์
งี้พี่ลองเบิ้ลให้ฟังหน่อยเผื่อท่านผู้ชมทางบ้านอยากฟัง
อ๋ออยากฟังว่าเสียงจะเล้าไหม
เสียงมันจะเล่าไหม
นั้นไปอยู่ท้ายเลยไม่อยู่กับตัวอยู่ท้ายเลยท่อไม่ดังมากนุ่มๆมากฟังดูครับ
พอยัง
เออ
พอยัง
รอมึงทักอยู่นะ
โอ้โห
<laughs> ไปเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องครับผม
ครับผม
มาสู่ห้องเครื่อง
ครับพี่
Civic FK คันนี้ก็อย่างที่บอกเป็นเครื่อง 1.5 เทอร์โบนะครับจาก
เทอร์โบ
Honda เขาเรียกว่าเป็นรุ่นยอดฮิตเพราะว่ามันแรงตามสั่งเดิมๆก็แรงอยู่แล้วนะครับไม่ต้องทำก็แรงอยู่แล้วนะครับ
แรงใช่ ใช่ครับผม
คันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เดิมๆไม่ได้มีการ modify อะไรมีแค่ใส่ท่อไปให้เสียงมันขับสนุกขึ้นคันนี้เป็นโช้คอย่างที่บอกนี่โช้ค D2 อ้าวทำไมยังเห็นเหมือนมีสีแดงๆมาคันนี้นิดนึง
Modify D2 สีแดงๆคันนี้ครับเดิมทีเป็นสีแดงครับพี่
อ๋อรถคันนี้
เดิมเลยอ่ะ
ออกจากศูนย์เป็นสีแดงแต่เจ้าของขับไปขับมารู้สึกเบื่ออยากเปลี่ยนเป็นสีขาว
สีแดง ใช่ครับ
ทางเจ้าของเก่าได้ทำการเปลี่ยนสีเป็นสีขาวทั้งคันแต่รถไม่มีการชนหนักแต่อย่างใด
เปลี่ยนสี ทนหนัก ใช่ครับพี่
อันนี้เรามาดูได้เพราะว่าตำหนิเดิมทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่
ใช่ครับ
แค่เจ้าของเขาเบื่อแล้วเขาอยากจะกลับสีเลยให้มันเป็นสีขาวเลย
กลับเป็นสีขาวเดิมโรงงานเหมือนกันใช่ครับผม
โอเคครับรถ FK 1.5 Turbo ปี
8
2018 ล้อแท้
ล้อแท้
โช้คยาง AD
D2
ลิ้นรอบคันท่อโปรเดเกอร์ Defi แท้อย่าลืมบอกไปไมล์ 79,000 อุ้ยไมล์น้อยอีก
ท่อดิฟฟี่ ไม้ 79,000 ไม้น้อยด้วย ของแท้อีก
ของแท้อีกของนี่พูดกันเมื่อกี้เกือบ 200,000 มั้งเผลอๆเสนอขายอยู่เพียง
ใช่ 929,000 บาทครับพี่
929,000 บาทเห็นราคาแบบนี้จัดได้เต็มขอให้ท่านมีเครดิต
ใช่ครับ ใช่ครับพี่
ผ่อนเริ่มต้นเดือนละประมาณ 15,000 นิดๆเครดิตดีฟรีดาวน์ใช้เงินออกรถเดี๋ยวมาว่ากัน
เดี๋ยวมาว่ากัน
นะครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้โทรหาผมครับ 0968686668 เบสครับ
ครับผมหรือโทรมาเบอร์ผมครับมาครับเบอร์
ครับ
06-5558-5888 มากินดีให้บริการครับ
ครับสำหรับวันนี้พวกเรา2คนขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ